PKRU ประชุมเครือข่ายสภาคณบดี คณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรม มหาวิทยาลัยราชภัฏทั่วประเทศ วันที่ สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต เป็นเจ้าภาพในการจัดประชุม เครือข่ายสภาคณบดี คณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรม มหาวิทยาลัยราชภัฏทั่วประเทศครั้งที่ สามสิบสี่ ณ โรงแรมเพลิน จังหวัดภูเก็ต โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์หิรัญ ประสานการ รักษาราชการแทนอธิการบดี มหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต เป็นประธาน พร้อมกล่าวต้อนรับ ร่วมด้วยผู้ช่วยศาสตราจารย์รังสรรค์ พลสมัคร คณบดีคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต และบุคลากรที่เกี่ยวข้อง ร่วมให้การต้อนรับ รองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์เบญจลักษณ์ เมืองมีศรี ประธานสภาคณบดี คณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรม มหาวิทยาลัยราชภัฏทั่วประเทศ รองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์วิชัย แหวนเพชร ประธานที่ปรึกษาสภาคณบดี และนายกสภามหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราช ตลอดจนคณบดีและตัวแทนเครือข่าย สภาคณบดี เข้าร่วม ในการนี้ได้รับเกียรติจากศาสตราจารย์สัมพันธ์ ฤทธิเดช เลขาธิการกรรมการอุดมศึกษา บรรยายพิเศษในหัวข้อ อุดมศึกษา ทิศทางการปรับตัว สำหรับคณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรม สำหรับการจัดประชุมดังกล่าว จัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อเป็นการสานต่อการดำเนินงานของเครือข่ายที่ได้ดำเนินการไปแล้ว รวมไปถึงความร่วมมือในการยกระดับคุณภาพการศึกษา ด้านเทคโนโลยีอุตสาหกรรมและวิศวกรรม อีกทั้งยังร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในการพัฒนาองค์กร ตลอดจนการประสานเครือข่ายความร่วมมือของบุคลากร คณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรม มหาวิทยาลัยราชภัฏทั่วประเทศ
ครับ คุ้นเคยกันพอสมควรหลายท่านนะครับ ก็กล่าวไว้ในที่นี้ก่อนครับ ก็ถือว่าเป็นกันเองก็แล้วกันนะครับ หัวข้อที่ท่านคณบดีรังสรรค์ให้ผมมาก็ ก็ นครปฐมหลังจากนั้นก็จะหลุดไปที่ไม่รู้ว่าราชภัฏยะลามีมีมีคณบดีมาด้วยมีมีในเป็นเชิญเลขามาพูดที่มหาวิทยาลัยราชภัฏยะลาโอ้โห ครับเดือนมิถุนายนจองข้ามปีแต่เทคโนโลยีอุตสาหกรรมหรือนวัตกรรมเนี่ยคนไม่ค่อยเข้าใจ สิ่งที่เรียกว่านวัตกรรมหรือเทคโนโลยีต้องถูกพิศึกษาท่านก็รับคนมาเรียนมาสอนใช่ไหมครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จากสภาการศึกษา ห้าแสนแปดหมื่น ครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เกิด ห้าแสนสี่